อัปเดตทีมลงประตู portal tier สิบใหม่ใน map Anime Ranger X ครับ ปัจจุบันนะครับพี่สิบได้ไปเจอทีมมาใหม่นะทุกคนซึ่งเราสามารถที่จะลงประตู portal tier สิบครับผมได้ไม่ถึงเวลา ยี่สิบ วินะสำหรับคนที่เล่นโซโล่นะครับ และไม่ต้องใช้ตัวละครลับอย่าง Rob Lucci ด้วยนะครับทุกคน แล้วจะใช้ตัวอะไรบ้างล่ะพี่สิบใส่เกียร์อะไรใส่ soul อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง สิบ บาท Gaming ด้วยนะครับทุกคน เอาละครับผมปัจจุบันนี้นะครับผม map Anime Ranger X ได้เดินทางมาอยู่ที่อัปเดต แปดจุดศูนย์ นะครับผม ซึ่งเป็นอัปเดตในเรื่องของตัวส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นฟรีเรนนะครับ แล้วก็จะมีตัวละคร Rob Lucci ที่เป็นตัวละคร secret นะครับผม แต่ว่าเนื่องจากว่า Rob Lucci ครับ เราจะต้องทำการสุ่มหาจากตู้แบนเนอร์ซึ่งมันเป็นตัวลับครับ โอกาสออกค่อนข้างยากเลยทีเดียวครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบางคนยังไม่ได้ Rob Lucci และอยากเล่นประตู portal tier สิบให้จบไวๆครับ วันนี้พี่สิบก็เลยมีทีมใหม่มาแนะนำนะครับผมก็จะเป็นทีมตามรูปนี้เลย ตัวละครหลักที่เราจะใช้ในการแบกนะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่างยูเบลนะครับผมพี่สิบไม่รู้ว่าชื่อในอนิเมะมันชื่ออะไรนะผมนี่ครับเป็นตัวละครระดับ mythic สามารถหาได้จากในตู้แบนเนอร์เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมอ่าโอเค ตัวละครตัวนี้นะครับพี่สิบแนะนำนะครับให้ใช้เป็น buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมสำหรับทีมที่พี่สิบจะเอามาฟาร์มนะครับผมแล้วก็ตัวไอเทมนะครับจะใส่เป็นเน้นลด cooldown นะครับผมของตัว Attack นะครับแล้วก็ตัว cooldown Ability พี่สิบจะไม่ได้ทำการลดมันให้เยอะสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าอีเวนต์ประตู portal ครับมันเป็นอีเวนท์ที่เราจะต้องตีเลือดฐานครับผมเลือดป้อมนั่นเองครับซึ่งในส่วนของตัวเลือดป้อมอ่ะ ability damage ครับมันไม่นับซึ่งเวลามันใช้ ability damage ปุ๊บนะครับเท่ากับมันจะไล่ skill ฟรีครับและเลยทำให้เราเสียเวลาในการโจมตีนั่นเองนะครับผมพี่สิบก็เลยจะแนะนำนะครับให้ใช้เป็นในส่วนของตัวลด cooldown ในส่วนของตัว Attack ซะมากกว่านะครับผม soul ก็จะใส่เป็น Soul of Fire นะครับใส่เป็นหอก Trident นะครับผมแล้วก็ที่เหลืออัดเป็น damage ได้เลยครับอันไหนไม่มีลด cooldown แล้วเราอัดเป็น damage ได้เลยพี่สิบก็จะใส่เป็นรองเท้าของตัวริปเปอร์นะครับผมหรือว่ากรูนะครับเพราะว่ามันบวก damage สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเสื้อนะครับผมพี่สิบก็จะใช้เป็นเพื่อบวก Attack Damage นะครับผมแล้วก็บวก Damage ครับก็คือมันจะบวก Damage ในการโจมตี แล้วก็จะบวก Damage กายภาพพื้นฐานนะครับผมเท่ากับว่ามันจะได้สองทางเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหมวกนะครับผมพี่สิบก็ใช้เป็นหมวกของ Funny Valentine ครับบวก Damage แล้วก็ลด cooldown Attack นั่นเองครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยเห็นไหมทุกคนสังเกตไหม Attack cooldown พี่สิบจะนานมากจะไม่จะไม่เน้นถี่ในส่วนของตัวนี้ครับผมแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะใส่เป็นตัวละครตามนี้ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวพี่สิบให้ไปดูในเรื่องของตัวนิ้วก่อนนะครับวงเล็บนะครับทุกคนดอกจัน mark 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 ไว้เลยนะครับผมยูเบลนะครับใช้ลด cooldown นาฬิกาทรายเฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับอีเวนต์อื่นใช้เป็นดาบม่วงเหมือนเดิมนะครับผมอีเวนต์นี้เราเอามาเพื่อเอ่อทำเป็นนาฬิกาทรายนะครับผมอ่าเราต้องการเป็น การตีกายภาพพื้นฐานนะครับโอเคอ่ะนิ้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าได้ดาบแดงด้วยก็จะดีครับผมเรามาดูตัวละครถัดมาดีกว่านะครับผมก็จะเป็นพวกตัวละคร support นะครับผมพี่สิบก็จะเอาพุชชี่มานะครับนี่ทุกคนอ่าแล้วก็ใส่เป็น item ตามนี้ได้เลยนะครับนี่พี่สิบจะเน้นทำคอร์สให้มันเป็นศูนย์นะครับก็ใส่ item ไปได้เลยครับในเรื่องของตัวนิ้วครับก็ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้อัปเกรดมันอยู่แล้วนะครับเราเอามาปล่อยเพื่อให้ตัวละครอย่างยูเบลครับเขาดูด damage ไปนั่นเองครับแล้วก็จะมีเป็นตัวละครอย่างเอ่อ เอ่ออูตะนะครับใครไม่มีอูตะก็ใช้เป็นตัวละครอื่นๆได้เลยนะครับเอามาใช้แทนได้นะครับทุกคนอ่าไม่ไม่ fix นะไม่ fix นะอาจจะเอาเป็นพวกเอโตเอาเป็นพวกดีโอเอาเป็นพวกตัวละคร damage อื่นๆนะครับเอามาได้เลยนะครับทุกคนนี่ item พี่สิบก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลยครับผม อ่ะตัวละครถัดมาครับก็จะใช้เป็นในส่วนของตัวรัดคอนะครับผมรัดคอนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นนิดนึงนะครับผมก็คือเรานะครับจะต้องเอาตัวละครเนี่ยมาดูด damage แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไอตัวเนี้ยยูเบลมันจะดูด damage กลับคืนครับมันจะเก่งขึ้นนั่นเองครับอ่ะ item พี่สิบก็จะเน้นใช้เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใครไม่ทันก็สามารถ cap หรือว่า stop หยุดแล้วก็สวมใส่ item ตามนี้ได้นะครับผมเกียร์เอ่อในส่วนของตัวนิ้วพี่สิบก็ไม่ fix เช่นเดียวกันนะครับได้แบบไหนก็เอาแบบนั้นอันนี้พี่สิบได้วิ่งกับระยะมานะครับจริงๆถ้าทำให้ดีก็เอาเป็นพวก damage ไปเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวละครอย่าง ดี โอ ครับใช้เป็น ดี โอ หัวใจนะครับทุกคนนี่อ่ะ item ก็พี่สิบก็ใช้เป็นตามนี้เลย อ่ะนิ้วก็ใช้นิ้วนิ้วของ ดี โอ ปกติเราจะใช้เป็นพวกดาบม่วงอะไรแบบนี้ครับนี่ม่วงส้มเซตนี้นะ เมื่อกี้คือเซตนิ้วคือเซต damage มาตรฐานนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวคีฟิตนะครับจริงๆแล้วถ้าหากเราไม่เอาโซเนี่ยมามันจะทำให้จบไวขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง วิแต่ว่าพี่สิบไม่ต้องการครับพี่สิบต้องการที่จะเพิ่มโอกาสในการ drop item ก็เลยใส่โซนนี้ติดเอาไว้นะครับผม item ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวนิ้วก็ไม่ fix ครับใช้เป็นแบบไหนก็ได้ครับตามที่เราหาได้เลยครับผมเพราะว่าเราเล่นแค่ตัวหลักๆก็คือตัวยูเบลตัวนี้ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะครับผมว่ามันจะจบได้ภายในเวลากี่วินาทีนะครับผมเป็นประตูเอ่อ ดี วาย นะครับผม tier สิบนะครับ tier สูงสุดเลยนะครับนี่ทุกคน เอาละครับพอเข้าเกมมาแล้วนะครับก็ปล่อยมัน auto ได้เลยเราจะทำการอัปเกรดตัวละครแค่ตัวเดียวนะครับผมนั่นก็คือตัวยูเบลนะครับอ่าเดี๋ยวพี่สิบให้ดูในเรื่องของตัว damage นะ เออพี่สิบหาตัวมันไม่เจอเนี่ยครับคือ ability มันจะอยู่ที่ยี่สิบวิพี่สิบจะเน้นตีธรรมดาอย่างเดียวครับดูดูเลือดดิคือแบบเลือดคือลดแบบไหลเป็นน้ำไหลรัวเนื่องจากว่าเขาตีค่อนข้างไวครับ ศูนย์จุดสี่ วินะใครทำลด cooldown ได้มากกว่านี้ก็จะยิ่งดีครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับรอบที่สองว่ามันจะจบภายในเวลากี่วินาทีนะครับเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะสิบเจ็ดวิใช่ไหมทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่สิบจะให้ดูต่อเลยนะครับผมว่ารอบนี้มันจบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะให้ดูเลือดครับ นี่ครับทุกคนอยู่ที่ สิบเจ็ด วิครับ ซึ่งเวลาที่พี่สิบเคยทำได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ วินาทีนะครับทุกคน เวลามันก็จะถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณเนี่ยครับผม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ครับ ไม่ถึง ยี่สิบ วิครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ตัวละครเราสามารถหาได้ครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปสุ่มครับอ่าอย่างรอบนี้ก็จะอยู่ที่ สิบแปด วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่สิบจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ารอบนี้เราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อ่าตอนนี้บอสก็ตุยเรียบร้อยแล้วนะครับผมกลับดาวครับไปนอนแอ่งแมงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่มีบั๊กลอยกลางอากาศแล้วมั้งครับ นี่ครับทุกคนจบภายในเวลา สิบห้า วินาทีเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างไวเลยครับ ใครที่อยากจะฟาร์มหาตัวละคร shiny Rob Lucci นะครับ ก็สามารถมาปั๊ม reroll ตรงนี้ได้ขออภัยครับ เราสามารถมาปั๊มดอกไม้ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม หรือว่าใครอยากจะหาตัวละครฟรีเลน shiny ก็มาหาได้ครับผมและที่สำคัญนะครับ มีโอกาสได้ trait reroll ที่เป็น ดี วาย นะครับผมที่เป็น trait ใหม่ด้วยครับ แต่โอกาสค่อนข้างน้อย พี่สิบฟาร์มทั้งวันนะเป็นร้อยประตูอ่ะยังไม่ได้สักอันเลยครับ ไม่รู้มันมีจริงหรือเปล่านะ ก็มาแนะนำให้ทุกคนได้ทราบนะครับผมสำหรับทีมใหม่ในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้พี่สิบต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายยาฮู